One, two, three, come on!
Come on, come on.
สวัสดีครับพบกับยมมี่คนขี้ข้านเหมือนเก่าครับนี่มากับน้องควีนนะครับวันนี้น้องควีนจะมาเป็นเชฟด้วยนะครับ น้องควีนวันนี้ยังกิน โอ้น้องควีนสงสัยอู้เหนียวอู้เหลี่ยงต้องอู้ไทยแล้วครับวันเนี้ย ควีนทำอะไรกินลูก ควีน ทำอะไรกิน น้ำเงี้ยวโอ้น้องควีนอยากกินน้ำเงี้ยวครับ <laughs> เรามาดูส่วนผสม วัตถุดิบหลักของเราเลยนะครับผ่าน น้ำเงี้ยวมีอะไรบ้าง หลักๆนะครับน้ำเงี้ยว น้ำพริกน้ำเงี้ยวครับ หมูบดครับหมูบดนี่ประมาณครึ่งกิโลนะครับ กระดูกหมูนะครับติดเนื้อหน่อยๆนะครับอย่ากระดูกล้วนนะครับมันไม่อร่อย อันนี้เลือดนะครับต้มสุกแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ตีนไก่นะครับ ลวกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ส่วนตัวนี้ครับ ดอกงิ้วครับดอกงิ้ว อันนี้เราแช่น้ำไว้แล้วนะครับดอกงิ้วครับ ขาดไม่ได้นะครับน้ำงิ้วต้องมีดอกงิ้วไม่เข้าใจเหมือนกัน อันนี้นะครับมะเขือเทศครับ ส่วนตัวนี้นะครับเขาเรียกว่าเต้าเจี้ยวหรือว่าถั่วเหลืองนั่นเองนะครับเต้าเจี้ยวถั่วเหลืองนะครับ อันนี้ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้นะครับ แล้วแต่ความชอบเลยนะครับตัวนี้ตัวนี้ต้นหอมผักชีครับไว้โรยหน้าครับ ตัวนี้เป็นกระเทียมครับเอาไว้เจียวนะครับเดี๋ยวจะทำส่วนตัวนี้รสดี ผงนัวครับ ส่วนผสม วัตถุดิบหลักเรามีแค่นี้นะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยครับน้องกินมาสอนเพื่อนๆหน่อยอย่ามองพ่อสิลูกโน่นกล้องอยู่โน่น มามาทำให้เขากิน เพื่อนๆรอชมได้เลยนะครับ เอาครับเปิดเตาก่อนนะครับ กิน นะขึ้นไล ขึ้นไล เดี๋ยวรอน้ำมันร้อนก่อนนะครับ วันนี้ทำไมหนูไม่ดื้อเลย ครับน้ำมันร้อนแล้วนะครับเรามาใส่กระเทียมกันเลยครับ ตรงนี้นะครับเพื่อนอาจจะไม่เห็นเตานะครับ ตอนนี้มือกล้องเราไม่ว่างนะครับกำลังกินข้าวอยู่ สาวปุ้ยคนขี้ค้านครับกินข้าวอยู่ เจียวกระเทียมให้หอมก่อนนะครับ นะครับกระเทียมเราหอมแล้วนะครับถ้ากระเทียมหอมแล้วเราใส่พริก แกงลงไปนะครับพริกน้ำเงี้ยวนะครับ โอ้ยหนูคีนไม่ช่วยพ่อเลยลูก ดื้อ พริกเริ่มหอมแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะใส่ หมูลงไปนะครับกระดูกหมูครับ เคน จับแน่นๆสิลูก งั้นก็ลงลงไปเดินเล่นข้างล่างไป ไป ใส่กระดูกหมูนะครับแล้วก็หมูบดลงไปเลยนะครับ คั่วกับ คั่วกับน้ำพริกอ่าอย่ากาดหัว หม้อเริ่มเดือดนะครับฟู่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  เพื่อนๆเคี่ยวให้ดูดูว่าให้หมูมันขาวก่อนนะครับเดี๋ยวเราค่อยใส่เทน้ำลงไปนะครับ ครับเพื่อนๆเมื่อหมูได้ที่แล้วครับแบบ ขาวพอประมาณนะครับเราก็เทน้ำลงไปนะครับ ตอนนี้เราต้มทิ้งไว้นะครับให้หมูมันเปื่อยนะครับแล้วเรา ค่อยมาปรุงนะครับ ถอนห่มค้านให้จิมเออถอนงอกให้กำ แล้ว ถอนห่มขาวให้กำ โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมันเกียบจะขึ้นได้ป่ะเฮ้ย โอ๊ย ตกตกตก อืมดื้อแต่ ไปเข้าโกงแล้วครับ ดื้อไหว บายบายกัน ไปเข้ากรงเลยครับบายบายกันบายบายกัน บายบาย หมูเริ่มเปื่อยแล้วนะครับ หลังจากเราเคี่ยวไปประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ ต่อไปเราก็ใส่ ดอกงิ้วนะครับ เทลงไป ช่วงนี้เราจะใส่ดอกงิ้วใส่ตีนไก่แล้วก็ใส่เลือดลงไปเลยนะครับ ตีนไก่ครับ เลือดนะครับเพื่อนๆ โอ้เต็มหม้อแล้วครับเพื่อนๆเต็มหม้อแล้ว ขั้นตอนนี้เราจะปรุงไปพร้อมพร้อมกันเลยนะครับ อันนี้ ถั่วเหลืองครับ ซอสถั่วเหลือง เครื่องปรุงก็รสดีครับ ตามชอบเลยนะครับเพื่อนๆ ยมมี่ไม่เคย วัดปริมาณนะครับ ใช้น้ำหนักมืออย่างเดียวนะครับ นี่ชูรสนะครับเพื่อนๆ ชูรสก็ตามชอบเช่นเคยครับ ใส่เยอะอร่อยเยอะครับ ลวกเส้นขนมจีนรอเลยนะครับ นี่ครับเส้นขนมจีนแบบแห้งนะครับ เราต้องเอามา ต้มก่อนนะครับ ตอนนี้เส้นของเราได้ที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเราไปล้างน้ำเย็นนะครับ ครับหน้าตาขนมจีนที่เราจับเสร็จเรียบร้อยนะครับ รอพร้อมเสิร์ฟครับ เมื่อน้ำขนมจีนของเราได้ที่แล้วนะครับ ใส่มะเขือเทศลงไปครับ ขั้นตอนนี้เราจะไม่ใส่นานนะครับ เดี๋ยว ใส่ให้พอ น้ำเดือดอีกรอบนึงครับ แล้วก็ เสร็จเลยครับ ยมมี่ย้ายมาจากข้างนอกนะครับ เพราะว่าข้างนอกมันลมแรง ขั้นตอนสุดท้ายก็เลยเอามาใส่ข้างในนะครับ ใส่มะเขือเทศเสร็จนะครับ เพื่อนๆก็ชิมรสชาติได้ตามใจชอบเลยนะครับ ยมมี่ไม่ใส่เกลือนะครับ เพราะว่าเต้าเจี้ยวของเรามันเค็มอยู่แล้วนะครับ กับรสดีนะครับ เราชิมถ้ามันอ่อน เค็มแล้วก็ใส่น้ำปลาก็ได้ครับ โอเคแล้วครับเพื่อนๆ ปิดไฟ ใส่ผักชีต้นหอมผักชีครับ แค่นี้ก็เสร็จแล้วครับน้ำเงี้ยวของเราพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ